อาจารย์นะคะก็สับไพ่ออกมานะคะเป็นที่ เรียบร้อยนะคะก็ random นะคะสุ่มจับหน้าไพ่มาเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยมี ลูกดวงนะคะที่ติดตามอาจารย์แม่นะคะเข้ามาเม้นในคลิปเมื่อวานนะคะ ถึงพลังงานหน้าไพ่นะคะของเรื่องราวในหัวข้อ มือที่3นะคะ แฟนเราเนี่ยคนคุยของเราหรือสามีเราเนี่ยมีโอกาสจะกลับมาหาเราไหมนะคะแล้วก็วันนี้อาจารย์แม่ก็ ทำคลิปให้กับลูกดวงนะคะที่ถามอาจารย์แม่เม้นเข้ามานะว่าอยาก คือขอให้อาจารย์แม่ทำคลิปของมือที่3หน่อยอยากรู้ว่าเขาเป็นยังไงนะคะอาจารย์แม่ก็นี่ค่ะได้ไพ่ออกมานะคะสับไพ่ random สุ่มจับออกมานะคะก็เป็นไพ่นี่เลยค่ะ แหม่มโพดำ7โพดำ9โพดำนะคะแจ็คโพดำ10ดอกจิกแล้วก็เอ็ดโพแดงตอนนี้นะคะ มือที่3นะคะอันนี้เป็นไพ่ของมือที่3นะคะ ตอนนี้เขาเองนะคะเหมือนกับว่า พยายามนะคะที่อยากจะอยู่เหนือฝ่ายชายนะ แล้วก็พยายามนะคะที่จะอยู่เหนือ คุณด้วยนะคะคุณที่เป็นปัญหาอยู่นะคะ คือเหมือนเขาเนี่ยค่อนข้างมีนิสัยนะคะที่ เขาเรียกว่าอะไรอะต้องการเอาชนะ ต้องการครอบครองแฟนของคุณนะคะ ตัวเขามีนิสัยที่ค่อนข้างที่จะแบบว่า พูดง่ายๆอ่ะไม่ยอมอ่ะ ทำทุกอย่างเพื่อที่จะเอาชนะคุณอ่ะเพื่อให้ได้ ตัวสามีของคุณมาเป็นครอบครัว คือพูดง่ายๆอ่ะเขา อยู่ไม่เป็นอ่ะ <laughs> นะคะ จริงๆแล้วอ่ะถ้าอยู่นิ่งๆนะ ถ้าอยู่นิ่งๆเนี่ยมันก็ไม่มีปัญหาอะไรหรอกแต่ทีเนี้ยหน้าไพ่อ่ะคืออาจารย์แม่ก็อ่านตามพลังงานหน้าไพ่นะเหมือนเขาเนี่ยพยายามที่จะอยู่เหนือคุณทุกอย่างพยายามที่จะเอาชนะแต่ว่าสุดท้ายคนที่เป็นทุกข์มากที่สุดก็คือแฟนคุณนะ ดูสีไพ่10ดอกจิกแฟนคุณตอนนี้นะคะ เครียดกัดกุ้มหนักอกหนักใจแล้วก็อาจจะไม่ไหวกับพฤติกรรมหรือนิสัยของเขาก็ได้ นะคะซึ่งพลังงานหน้าไพ่วันนี้อาจารย์แม่มองว่ามันดีมากๆนะคะอาจจะเป็นเพราะว่าแฟนของคุณเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรอะเริ่มเห็นพฤติกรรมเริ่มเห็นถึงนิสัยนะคะ ก็วันนี้นะคะพลังงานหน้าไพ่ดีนะมือที่3นะคะก็เป็นคนแบบนี้นะคะแฟนคุณก็เหมือนจะเริ่มไม่ไหวกับพฤติกรรมก็อยากจะกลับมาหาคุณนะคะเอาละแล้วพบกับคลิปอาจารย์แม่ในโอกาสถัดไปรับดูดวงส่วนตัวนะคะอย่าลืมฝากกดแชร์กดติดตามกดหัวใจให้อาจารย์